เดี๋ยวคุย
เล่นเลยสุดท้ายเล่นเลย
ครบยังครบยังแจ็ค
คุณอยากได้คุณต้องพยายาม
นั่นแหละแบ่งเลย
บางคนมัน
นั่นแหละ8 คนแล้ว
ไม่มีสนามแข่ง เก่งลีลาเก่งลีลา แล้วเดี๋ยวบาสทีมชาติไทยเราใช้ได้อยู่แล้ว
เล่นเลยสุดท้าย
มาแบบครบยัง
เยาวชนผมว่าเราของเราเก่งนะแต่รุ่น
ขาลงเลย
ใหญ่มัน
ครบพอดี
รุ่นใหญ่เขาใหญ่นะ
หนึ่งสอง
เอาเล่นเลยแบ่งเลย แบ่งเลยแบ่งให้สูสี
ครบแล้วดิ
เราไม่ดัน
ครบแล้ว2 4 6 8 ครบแล้ว
ไงตูตีนั่นน่ะ
อยู่ใน
ไม่ถึงผมไม่รู้ไงผมไม่ติดตามบาส
แบ่งสูสีเล่นเลย
ไอ้ข้าวแม่งเล่นแขนเดียวพอมึงอ่ะเล่นมือเดียว
ใครอ่ะ ผมเหรอ ผมมีใครบ้างไอ้นาย
ดูมีใครบ้างใครมีผมบ้าง
นี่คืออยู่นอก
ทีมเดิม
เด็กๆเนี่ยอยู่ไกลข้าว
เด็กๆอยู่ไหนข้าวแล้วป๋าแข่งงาน
ไอ้ละ 3-4 คนอ่ะเยาวชนอ่ะโอเคคุณเอง
เยาวชนตัวน้อย
นั่นละอายุ
ไปเลือกเลย
ไม่มีเลยนะ
เราเน้น
ถนัดเฉพาะทาง สายแพทย์สายแพทย์ เดียวคุณ
ไปอันไป
เดียว
อย่านะอันอย่านะ โดนหลอกนะโดนหลอกนะ
อย่านะอย่านะ
แล้วสิ่งนะเมื่อกี้ผมแกล้งหันมาแล้วโยนอัดขาป๋าจะ
ส่งของเหรอหนึ่ง จะไปส่งของเหรอ
ยิง
โดนด่าไหม
ไปอาบน้ำเดี๋ยวเผื่อว่า
หวาน
เผื่อแวะไปจะไปนู่นก็เดี๋ยวค่อย
เอ้
มี
แวะ
ย
โปรเหรอ
มีโปรตอนบ่าย 3แข่งไงก็เดี๋ยวเผื่อแวะไปงานอะไร
ตั้งนิ่งๆ
หลายคนหน่อยนึงก็ออกตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปนู่น แวะไปเขาวันนี้เขาเผาเนี่ย
เอาไว้เด่น
โอ้โห
เดี๋ยวเผื่อออกทางนู้นแวะไปทางนู้นหน่อยนึงแวะ ออกไปอากับแฟนพอดีนะเขาพาไปด้วยเขาออกไปบีโปนู้นทีเดียวเลย เพราะเขาเผาเย็นแล้วมันต้องไปแข่งบาส3
สวย
โมงก็เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงครึ่งออก แวะเข้าไปแล้วครับ เข้าไปก็เที่ยงกว่าเขาจะเตรียมงานก็ต้องตรวจเช้าอีกเรื่องแล้วก็
ดีไปดี
ไป ก็เดี๋ยวเป็นรถต่อ เลยเก็บแรง เดี๋ยวไปวิ่งสกิลกัน
เออไม่ได้ไม่ได้
เล่นเดี๋ยวไปดูแล้วไม่รู้เขาเล่นอะไรเขาเล่นแข่งหรือเล่นธรรมดาหรืออะไรเขา
อันปิดบอลเลย
แข่งส่วนใหญ่บีโฟมจะแข่งอ่ะมันมีเวลาอ่ะ
หลอก
อ๋อ
ข้ามชั่วโมงไง
แสดงว่าเขาแข่งก็คือเอาทีมนี้ไปแล้วก็ชวนไปลงทีมเขาไงเพราะว่าเขาเล่นผู้ใหญ่แล้วก็แบบว่าคือผมเลยบอก
เอาว่าเอามาก็ยิงเองเลยอ่ะ วางหลังครับ
ผมจะ50แล้วมันก็แบบผู้ใหญ่แล้วไงมันก็ไม่น่าเกลียดไงแบบไม่ใช่เอาเด็กไปเล่นกับฝั่งนู้นไงพยายามเขาอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่
ก็ไปเล่นผู้ใหญ่
เล่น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 
ทุกคราวแล้วชวนไปนู่นไม่ได้ไปไงคราวนู้นเทวิชายชวนไงแล้วผมทีมวันนี้เฮียบัสชวน แต่เรื่องนี้มันยังใกล้ไง
สาธารณมันใกล้แล้ว
ยิง
แล้วนู้นไปตอนนี้ยิ่งไงราชพฤกษ์นั่นก็เปิดแล้วนะ
ห้ามหลอกล่อหลอกล่อ
สะพานอะไรใช่ไหม
มาไว้
สะพานที่เขาข้ามคลอง
มา
ยังไม่เคยไปดีเลยตรง
เอาเลย
ไม่วิ่งเหรอ
ยิงยิงแล้ว
ยังไม่เคยเขาเปิดแล้วแต่ผมไม่เคยไปดีเลย
อาดมชอบวิ่งทางเส้นนั้นแหละเวลาไป ศรีราชไปอะไร
ไปโผล่งั้นเลยใช่ไหม
วิ่งราชพฤกษ์แล้วก็ข้ามไปเลี้ยวซ้ายเข้า
คือผมวิ่งแต่คู่ข้างหลังข้างล่างแต่ว่าไอ้ตรงแรกที่ทำชื่อไอ้ตรงหน้าไอ้เวฟวิวนะ
เออ เปิดแล้ว
เวฟวิวมันเปิดแล้วแต่
ข้ามคลองอะไรมหาสวัสดิ์อ่ะ
อ๋อคือมันเปิดแล้วแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันวิ่งไปตรงไหนอะไรไงยังไม่เคยวิ่งดู
แค่ข้าม ที่มันติดเยอะๆข้ามคลอง
เท่าไหร่คะแนน
8 ผม8
ทำให้ขยาย เลนเยอะ
จังหวะมันไปติดออกอยู่ตรงหน้าเวสวิวไปขึ้นสะพานโน่นตรงนั้นพอมันข้ามไปเสร็จปุ๊บมีคนมันจะออกบรม จะออกไปด้านนู้นบ้างอะไรบ้างมันหลายแยกมันออกันหมด
ข้าม
ใช่
เพราะ มันไปออกันแล้วไอ้รถนู้นก็จะขึ้นมานี่บางทีเหมือนเส้นบรมเนี่ยพอไหมพอเลี้ยวไปเสร็จไปเจออไอ้ด้านในกูจะออกเข้าคู่ขนานบ้างจะออกขึ้นลอยฟ้าบ้างจะไปออกไอ้เส้นเมนหลักบ้างไอ้นู้นเมนหลักกูก็จะเข้าลอยฟ้ากูจะเข้าข้างในไหมเว้ย
ตาย สอง
รถบรรทุกมันเยอะด้วย
อาจจะอยู่งั้นไงใช่ไหม คือพอเป็นเงี้ยสมมติไอ้นี่มาจากนี้มาสามสี่เลนไอ้นี่มาสามสี่เลนแล้วก็มาอออย่างเงี้ยไอ้นี่ข้างในข้างในจะออกข้างนอกจะเข้าอะไรเงี้ย
สามแต้มเกม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
แล้วก็ติดติดติด
เอา
แล้วแม่งจะเจอทำทางที่ว่าชอบปิดเนี่ยสองเลนสองเลนหมดเลยตอนเนี้ย
บาวเลยบาวเลย
มันซ่อมตลอดนะ
แล้วทุก
เหมือนนครดินเหมือนกัน
ทุกเส้นเลยตอนเนี้ย
ขอโทษน้อยที่เนี่ย
คือคุณทำบนสะพานนะคือสอง สี่เลนปิดสองเลนแล้วกลายคนมันก็ต้องมา
ข้างนอก
เอา
เบียด
ข้างนอกหรือเปล่า
มันรถติด
เบียดทุกอันเลย
มาอยู่ข้างในกับพี่กิ่งอาจจะตัวเล็กนะ
รังสิตตรงนี้บรม
ผู้หญิงตัว
คือ
เนี่ยลูกเนี้ยใช้ได้
หลายเส้นเลยทุกเส้นเลยขับไปแต่โอ้โหตรงนี้ติด
เนี่ยเวลาไปเขาใหญ่ปากช่องโอ้
ต่างคนต่างยอมความผิดอ่ะ
ตลอดแล้ว ไอ้มันซ่อมมันติด
ไอ้ครบ
กำลัง
ไม่มีใครอยากรับผิดในบาปนี้อ่ะ
ปีแล้วใช่ไหม เอาป๋าเล่นด้วยเหรอ
สามแต้มป๋าโอ้โหป๋าไม่พม
เก่งแกล้งป๋าเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวว่ามันไม่ติดมือวะ
ยืนหลับอยู่
เล่นสองได้นะเล่นสามได้แล้วแต่ วิ่ง เอากิ้งเอากิ้งปาวัน
ไป
โยกแล้วจะลอย
เบี่ยงกรรมการเบี่ยงห้ามตัดสิน
อันต้องฝึกเอง ให้มันอะไรก็ได้
ชุบ
ไม่ลอยใส่พี่เดี๋ยวได้
เกมเอา
มัน 1-1 ก็1-1
หนึ่ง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 ก็มัน
อันนี้เขายังไม่กล้าเล่น
ไอ้นี่คือมันตัวใหญ่กว่าไปเล่นแต่มันถ้าไปเล่นกับเพื่อนไงไอ้ตัวที่ว่าเราที่มันแข่งเนี้ย
เขา
เกมครับ
มันอัด ก็เป็นตัวเท่ากันตัวไซส์เดียวกันไงกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนไงแข่งสามสามเนี่ยไม่แข่งวัฒนา
เกเร ไม่ได้เกเรผม แล้วถูกแล้วจังหวะ ถูกแล้วคือเกเรถูกแล้วเลท่านี้เป็นนิสัยแล้วอ่ะ
อัดแต่อย่างงี้ไม่อัด ไม่ ไม่
ต้องเปลี่ยนดิถ้ามึงเล่นแบบไหนต้องเปลี่ยนจังหวะให้ดี
เออสวยงามสวยงาม